การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับ
กระจกเงาแห่งจักรวาล เมื่อพรและโทษเป็นเพียงเสียงสะท้อนจากความถี่ของคุณเอง เคยรู้สึกไหมว่า บางช่วงชีวิตก็เหมือนได้รับพรจากสวรรค์ ทุกอย่างดูง่ายดายและเป็นใจไปหมด แต่ในบางทีก็กลับรู้สึกเหมือนถูกโชคชะตากลั่นแกล้ง ทำอะไรก็ติดขัดและพบเจอแต่อุปสรรค เราส่วนใหญ่มักเผลอมองขึ้นไปบนฟ้า เพื่อค้นหาพลังอำนาจภายนอกที่คอยลงโทษหรืออวยพรเรา เราอ้อนวอนต่อรองกับพระเจ้าหรือโชคชะตา ด้วยความหวังว่าจะได้รับการปฏิบัติอย่างดีขึ้น แต่ถ้าหากพลังเหล่านั้นไม่ได้มีอยู่จริงในรูปแบบที่เราเข้าใจล่ะ ถ้าหากจักรวาลไม่ได้มีอคติ ไม่ได้มีเจตนาดีหรือร้ายต่อเราเป็นการส่วนตัว แต่เป็นเพียงกระจกเงาบานใหญ่ที่ซื่อสัตย์และเที่ยงตรงอย่างที่สุด และภาพที่ปรากฏในกระจกก็คือสิ่งที่เราแผ่รังสีออกไปเอง กระดานเกมเก่า พระเจ้าผู้พิพากษา ในกระดานเกมแห่งความเชื่อรูปแบบเก่า เรามองตัวเองเป็นเพียงเบี้ยตัวเล็กๆ ที่อยู่ภายใต้อำนาจของผู้ควบคุมที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้า เทพ หรือโชคชะตา เราเชื่อว่ามีอำนาจหนึ่งที่คอยตัดสินการกระทำของเรา และจะมอบพรเมื่อเราทำดี และมอบบทลงโทษเมื่อเราทำผิด กรอบความคิดนี้ทำให้เราตกอยู่ในสภาวะของความกลัว ความหวังลมลมแล้ง และความรู้สึกไร้อำนาจ เราจึงต้องคอยเอาอกเอาใจพลังงานภายนอกอยู่เสมอ กระดานเกมใหม่ จักรวาลผู้ตอบสนอง แต่สัจธรรมที่ผู้ตื่นรู้ได้ค้นพบ และดังที่สารในภาพได้กล่าวไว้คือ การเปลี่ยนกระดานเกมทั้งหมด จักรวาลไม่ได้กำลังลงโทษคุณ หรืออวยพรคุณ จักรวาลกำลังตอบสนองต่อ ทัศนะเชิงสั่นสะเทือนที่คุณกำลังแผ่ออกไป นี่หมายความว่าจักรวาลเป็นสนามพลังงานที่เป็นกลาง มันไม่ได้มีอารมณ์ ความรู้สึก หรือวาระซ่อนเร้น มันทำงานเหมือนกฎฟิสิกส์ที่เรียบง่าย คือการสะท้อนกลับ หรือการสั่นพ้อง มันเพียงแต่รับสัญญาณที่คุณส่งออกไป แล้วสะท้อนความเป็นจริงที่สอดคล้องกับสัญญาณนั้น กลับมาให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์ ทัศนะเชิงสั่นสะเทือนคืออะไร มันไม่ใช่แค่ความคิดบวกที่คุณพยายามท่องในใจ แต่มันคือผลรวมของพลังงานทั้งหมดที่คุณเป็นอยู่ในแต่ละขณะจิต ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ความรู้สึกและอารมณ์ที่เป็นใหญ่ ความรู้สึกพื้นฐานที่คุณดำรงอยู่ด้วยส่วนใหญ่ในแต่ละวัน คือความรัก ความกตัญญู ความสุข หรือคือความกลัว ความขุ่นเคือง ความอิจฉา สอง ความเชื่อที่ฝังลึก ความเชื่อที่คุณมีต่อโลกและตัวเอง เช่น โลกนี้ขาดแคลน ฉันไม่ดีพอ หรือทุกสิ่งเป็นไปได้เสมอ และ สาม สภาวะทางกาย ร่างกายของคุณเกร็งและเครียด หรือผ่อนคลายและเบาสบาย ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นลายเซ็นทางพลังงาน หรือทัศนะเชิงสั่นสะเทือน ที่คุณกำลังถ่ายทอดสดออกไปสู่จักรวาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การถอดรหัสเสียงสะท้อน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะมองโลกต่างไปโดยสิ้นเชิง เช่น บทลงโทษที่คุณเจอ เช่น ปัญหาการเงิน ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ ไม่ใช่การกลั่นแกล้งจากเบื้องบน แต่มันคือเสียงสะท้อนที่จักรวาลส่งกลับมาบอกคุณว่า นี่คือความถี่ของความขาดแคลน หรือความไม่รักตัวเองที่ท่านกำลังแผ่ออกมานะ พรที่คุณได้รับ เช่น โอกาสดีๆ หรือกัลยาณมิตรที่ดี ไม่ใช่รางวัลจากความโชคดี แต่มันคือเสียงสะท้อนที่บอกว่า นี่คือความถี่ของความกตัญญูและความรู้สึกคู่ควรที่ท่านกำลังเป็นอยู่ จักรวาลไม่ใช่ผู้ปกครองที่คอยมอบรางวัลหรือลงทัณฑ์ แต่เป็นนักดนตรีที่บรรเลงบทเพลงตามโน้ตที่คุณส่งออกไป และคุณคือผู้ประพันธ์บทเพลงแห่งชีวิตของคุณเอง การตระหนักรู้ในความจริงข้อนี้คือการเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการที่คุณหยุดถามว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดกับฉัน แล้วการเริ่มต้นถามคำถามของผู้สร้างที่แท้จริงว่า สภาวะในของฉันที่กำลังสร้างความเป็นจริงนี้ขึ้นมา เมื่อนั้นคุณจะหยุดอ้อนวอนต่อกระจกเงา แต่จะหันมาปรับเปลี่ยนต้นฉบับ ก็คือตัวคุณเอง และเฝ้ามองดูภาพสะท้อนในกระจกแห่งจักรวาล เปลี่ยนไปตามสภาวะที่คุณได้เลือกที่จะเป็นอย่างน่าอัศจรรย์
ขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการรับฟังและการติดตามจนจบการแบ่งปันในครั้งนี้ พลังงานดีๆ ที่ทุกคนส่งให้ผ่านการสนับสนุนในทุกรูปแบบ คือสิ่งที่หล่อเลี้ยงช่องของเราเสมอมาจริงๆครับ หากมีคำถามหรือแง่คิดที่อยากแบ่งปัน สามารถพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสำหรับผู้ที่จะร่วมสนับสนุนการเดินทางนี้ต่อไป สามารถดูช่องทางต่างๆ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปเลยนะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะครับ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด The Light Workers การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรมภารกิจของการเกิดมา สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Element สู่การรับรู้ Fifth Element สู่การตื่นรู้